มา
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการ หนูเปิดกล่องกับลูกนก
ไหนเป็นลูกนก
แบน
ไม่
แบนเห็นไหมมีไอคอนลูกนก
เบนไม่มีเปลือกไข่
แล้วก็เป็นลูกนก
ไม่จริง
จริง วันนี้มีของมาจากเพื่อนหนู ก่อนอื่นนะดูที่ซองนะคะ
แบนเป็นลูกนก มี พี่การก็พี่การก็ด้วย
มี
อืม
เพื่อนเพื่อนคนนี้นะคะในคนแล้ววะ
อืม อืม
เออคนเลย แล้วก็มีลูกนกของเขาชื่อพี่การ
อืม
และแบนเป็นลูกนก
ชื่อแบนน่ารักกว่า
เพื่อนชื่อ Mumuryu นะคะ
อืม
ที่ก่อนหน้านี้หนูก็สั่งนู่นนี่นั่นมาจากเขาเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็คนเดิม เขายังไม่เลิกคบหนูเอ๊ยยังไง
เอ๊ะ
ไม่ เห็นไหมแบนเป็นลูกนก แบนเป็นลูกนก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  แบนเป็นลูกนก
หยุดแกล้งเมน
ไม่
ไม่แกล้ง
ไม่หยุด
มุย
เออมีอันนี้เอาไว้ลง อืม มันต้องแกะจากตรงไหนวะเดี๋ยว
อะไรวะ
หนูพยายามที่จะแกะให้มันออกมาสวยๆ เพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อน
เพื่อเอาไปใช้ต่อเนาะ
ตอนแรกหนูก็คิดอย่างนั้นนะ แต่ถามว่า
แต่
ใช้ต่อกี่โมง ไม่ค่อยได้ส่งของ แต่รับของนี่เยอะมากสภาพ ดูเลยนะคะว่า
ให้แบรนด์รับให้แบรนด์ส่งของ
อุ้ยตาย
ไหน แบนเป็นลูกนกไหนชื่อชื่อใหม่ดิ
แล้วเธอเห็นรูปรูปรูปนี้
แน่ แบนเป็นลูกนก
เข้าใจไหมแบนเป็นลูกนกนี่พี่ไอคอนลูกนกให้ด้วย
ไม่ ไม่ดีแบนโดนกลั่นแกล้ง คือเขาส่งมาเพื่อแกล้งแบนเนาะ
ใช่ อันนี้เป็น standee ตัวนี้เป็น Adopt ที่เขาออกแบบให้หนู
อืม
ก็มีฐานเป็นซุ้ม เขาบอกว่าเขาทำเพราะว่าจะเอาไปเป็นตัวอย่างขายของ จริงๆมันมีฟิล์มนะหนูยังไม่ได้แกะอ่ะอันนี้ข้างนี้ไม่มีฟิล์มสีก็จะสดใสแบบนี้
อืม
แล้วทำไมมันติดฟิล์มมาข้างเดียววะงง ยังวะ แกะเลยก็ได้
ในมือถือมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แล้วมันต้องแกะจากตรงไหนอะคะ คือคือมันเห็นนะว่ามันมีฟิล์มแต่ แกะอย่างไร ช่างมันด้วยแหละบาย แล้วก็มี
ว่าแต่อดอปชื่ออะไรอ่ะ
สมลูกนก เบอร์ห้า
ตั้งอดอปมาแกล้งแบนเหรอครับ
ใช่ ก็อีกอันหนึ่งก็เป็น อันนี้หนูจ้างเขาวาด คนหัวหิน
เฮ้ว
ก่อนหน้านี้เขาเคยเขาเคยทำอันนี้ไปขายงานการ์ตูน
ตัวนี้มาจากเรื่องไหน
นี่มาจากเกมฮงไคสตาร์เรล
แล้วเจ้าอ้วนชอบ
ชอบ
ชอบใคร
ดี
เขาชื่ออะไร
ด็อกเตอร์เรโช พวกคนตลก
อืม แล้วทำไมมีหัวหินเด้อเอาหายไปไหนแล้ว
มีหัวหิน
ทำไมมีหัวหิน
อ๋อ ปกติเขาชอบใส่เขาชอบใส่หัวหิน
เพราะว่า
เพราะว่าจะได้อ่าปิดกั้นตัวเองจากจากเอ่อสิ่งที่มากระทบประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหนูไม่อยากเห็นหน้าคนโง่คนโง่ไม่อยากเห็นหน้าหนูด้วย
อ้าว
นั่นแหละเขาเป็นคนตลกแบบเนี้ย
อืม
ดูหน้า
อืม
แล้วรู้ไหมทำไมหนู ทำไมหนูไม่เอาอันนี้ทำไมหนูต้องเอาอันที่เป็นหัวหิน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทริปออฟฟิศเดือนหน้าเขาจะไปหัวหิน
อืม
ก็ไปถ่ายป้าย
หัวหิน
หัวหิน อะไรวะเนี่ย
อืม
หัวหิน
แม่น
แล้วอันเก่าอันเก่าอันไม่ใหญ่ แต่พอหนูบอกอ๋อจะเอาไปถ่ายรูปเขาก็เลยทำมาแบบเอาไปเลยใหญ่สะใจ
นึกว่าใหญ่เท่าแบน
เบอร์ใหญ่เกิน มันจะเป็นแบบ อะคริลิก การ์ตูนนะที่หลังๆมันจะทำตัวแบบตัวตัวเท่านี้
อืม
อ๋อแต่บางด้อมก็ทำแบบ ขนาดเท่าตัวละครจริง แล้วพอขนส่งเอามาส่งปุ๊บบังประตูแล้วคนนั้นก็ออกจากห้องไม่ได้ <laughs> แย่มาก มีอะไรบอกไหม
ไม่มี
หนูมีอะไรบอก
แบบมองไม่เห็นแบนเป็นลูกนกเอ้ยลูกนกมีผมอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
ใช่ แต่แบนไม่มีผม
มีขน
มันไม่มันไม่ชี้ขึ้นมา
อืม
เพื่อนชื่อ Mumuryu นะคะไป อ่าอุดหนุนได้ ลิงก์ใน description คนคนนี้
อืม
คนเหรอวะ
กระลอก
นั่นแหละ เขาเขาขายติ๊กเกอร์อยู่ อยู่ร้านอดิฐานเหมือนเขาไปลง Shopee ด้วย
อืม
เขาบอกว่าถ้าสติ๊กเกอร์เขาขายหมดจะมีเซตใหม่
อืม
ที่เป็นเซต บูลลี่ลูกนก
แกล้งแบนอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
นิสัยไม่ดี ทำหน้าฮีฮีไปนะ
นั่นล่ะ
นี่
ชอบให้ลูบหัวเหรอเรา
ชอบ
เกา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 
สบาย
หายงอนยัง
หายงอนแล้ว
ลูกนก เกาเกาเกา
งอนมา ชอบ
หายงอนยัง
หาย
ลูกนก
จะวนอีกนานไหมครับ
โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่นะ ลูกนก บ๊ายบาย